ละครับ มาที่กฎหมายห้ามโฆษณาเหล้ากันบ้างครับ เรื่องของกฎหมายห้ามโฆษณาเหล้าในทางรองศาสตราจารย์ดรเดวิดเจอร์นิแกนนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาพฤติกรรมและสังคมสุขภาพและผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการตลาดแอลกอฮอล์และเยาวชนคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮอปกินส์ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าจากการศึกษาแยกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พบว่า 50% เป็นการดื่มในผู้ใหญ่ที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาและอีก 50% เป็นการดื่มที่ก่อให้เกิดปัญหาครับโดย 20% เป็นการดื่มในเยาวชนและอีก 30% ครับคือกลุ่มติดเหล้าเท่ากับว่ากำไรของธุรกิจน้ำเมา ครึ่งหนึ่งนั้นมาจากการดื่มที่ส่งผลต่อปัญหาสังคมนอกจากนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยตายในผู้ชายมากเป็นอันดับ 3 ที่น่าเป็นห่วงก็คือเป็นสาเหตุของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บในเยาวชนเพิ่มขึ้นครับ จึงมองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมการโฆษณาเพื่อลดการทำการตลาดชักชวนให้เยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่น่ากังวลและก็เป็นเป้าหมายหลักของธุรกิจน้ำเมาให้เข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลงสำหรับประเทศไทยซึ่งขณะนี้ดูจากพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 นะครับก็พบว่ามีการควบคุมการโฆษณาของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้ควบคุมเบ็ดเสร็จทั้งหมดว่าห้ามโฆษณาเลยนะครับแต่ควบคุมเพียงเนื้อหาเช่นไม่แสดงภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบรรจุภัณฑ์ไม่มีข้อความอวดอ้างสรรพคุณต้องแสดงข้อความเตือนควบคุมเวลาเช่นโฆษณาได้ตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาเป็นต้นนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เดวิดมองว่ายิ่งมีรายละเอียดการควบคุมการโฆษณามากก็ยิ่งควบคุมได้ยากธุรกิจน้ำเมาพยายามแหกกฎตลอดเวลาเพราะค่าปรับการกระทำผิดมันไม่มากนะครับเมื่อเทียบกับการสื่อสารออกไปถึงผู้บริโภคแต่หากควบคุมการโฆษณาทั้งหมดคือห้ามการโฆษณาเลยหรือโตโต้แบนเนี่ย ก็จะช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้นไม่ต้องมาพิจารณาว่าโฆษณาได้หรือไม่ได้เพราะห้ามการโฆษณาทั้งหมดช่วยให้ประหยัดต้นทุนและได้ประสิทธิผลดีกว่าส่วนประเทศไทยจะถึงเวลายกระดับการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แค่บางประเด็นไปสู่การห้ามโฆษณาทุกรูปแบบทั้งหมดหรืออย่างนั้นรองศาสตราจารย์ดร.เดวิดก็ไม่สามารถตอบได้เพราะอยู่ที่การขับเคลื่อนของประเทศไทยเองนะครับแต่ที่แนะนำก็คือจากประสบการณ์จากการศึกษาการควบคุมโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็พบว่ายิ่งห้ามโฆษณาเท่าไหร่ก็จะเป็นผลดีและป้องกันเยาวชนได้มากขึ้นเท่านั้นสิ่งที่จะต้องดำเนินการควบคู่ไปด้วยก็คือทำอย่างไรให้การดื่ม ควรอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมและดื่มอย่างถูกที่ถูกทางถูกกาลเทศะนั่นเองนะครับก็ ต้องพิจารณาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีการควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์ในหลากหลายสถานที่เพิ่มมากขึ้น กฎหมายรุนแรงขึ้น แต่ก็อุบัติเหตุโดยส่วนใหญ่ก็มาจากเมาแล้วขับนี่แหละครับ